อยากเจอนี่คืออยากจะมาแข่งกับเขาหรือว่าอยากมาทําอะไรกับเขาต้องแข่งเหรออออุยไม่อยากแข่งเลยอ่ะทำไมโอเคไม่อยากแข่งมึงแพ้ไปเลยมาเอามาเอาม่เลยเหอเฮ้ยเขาแข่งหน่อยให้เขาแข่งหน่อยแข่งก่อนแข่งก่อนเชียงใหม่เชียงใหม่ขับรถไซุสุไปที่สายไหมจะขับรถไอีซุสุไปที่เชียงใหมเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ไอซุสุไปที่เชียงใหม่ จะขับไปจตุุไปที่นิวยอร์กคิงคองนจะขับอปจตุุไปที่นิวยอร์กอับอกก้องก้องนิวยอร์กจะขับอปจตุุไปที่นิวยอร์กอเมริกาสาระยาลาบไวลาไวไปที่มีมุกเสียวๆให้พี่ชาชัยไหมฮะมุกจีบให้ชาชัยไหมมีเออคุณบองคนนี้เดี๋ยวไอ้จบคลิปเดี๋ยวพาคุณไปเอามุกผมมีมุกมั้ยมัน เดี๋ยวให้เชาชัยไหมครลบคุณจีมาให้เชาชัยไหมมีเออร้องพอดิเดี๋ยวไอ้จบคลิปเดี๋ยวพาคุณแปงเอางูก่อนไม่มูกันนั่งเลยนวินวินครับถ้าเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่าอ่ะใช่ครับอย่าลืมเชียร์เรานะทำไมอ่ะเราจะได้ชนะใจเทสกีอ้ Everyone hates me now วินวินครับถ้าเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่าอ่ะใช่ครับ